เรื่องกฤษฎาภินิหารนะคะ เนี่ยหนุ่มอ้น AF8 เนี่ยก็ร่วมแสดงด้วยแค่จบซีซั่นเนี้ยปุ๊บมีละครแล้วอะ
ว้าว
เร็วมากแล้วก็หนุ่มว่านที่เล่นปิดเทอมใหญ่
อ่ะ
เอ้ยใช่ไหมไม่ใช่
ใช่ไหมวะ
เล่น
ทำไมแกหาเรื่องตลอดเลยอ่ะ
ว่านอะว่าน Season Change
เออ โอ๊ย
ฉันชอบจำผิดนะคะ
ฉันก็นึกไม่ออกล่ะ
เป็น
ไม่พอก่อน
ละครเทิดพระเกียรติที่เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของในหลวงของเรา เรียกว่าน่าดูเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็แบบเหมือนแบบว่าเด็กๆ อะไรคะ
ไม่ฉันอยู่ที่ฉันพูดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ฉันรู้
เอาไม่รู้ก็คือเหมือนประมาณว่าเอานักแสดงวัยรุ่นแล้วก็เอาน้องนิวเนี่ย น้องนิวที่แสดงเรื่องไป in Love
อืม
ที่เขาร้องเพลงด้วยอ่ะ ที่ลง YouTube
เอาอีกแล้วเนี่ย
ที่เขาร้องเพลงที่เขาลง YouTube ไง
น้องจ๋าไง
น้องไม่ใช่น้องจ้าที่เธอก็เดินน้องจ้าน้องนิววี่อ่ะ
อ๋อ
ที่เขาเล่นภาพยนตร์เรื่องไป in Love ด้วยแต่ว่าเราไปดูภาพบรรยากาศบวงสรวงอะไรดีกว่าค่ะ
เออเออ
สัมมา เปิดกล้องภาพยนตร์เทิดพระเกียรติเรื่องกฤษฎาภินิหารณที่แห่งนี้ ขอดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนเรศวรมหาราช องค์พระภิกษุ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า แม่พระธรณี เจ้ากรรมและนายเวร ด้วยเถิด ขอพรนะครับแล้วเดี๋ยวก็ปักด้วย ช่วยกันปักให้ครบนะครับไหนยังไม่ปักช่วยปักให้ครบนะครับ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ภุมมาจายันตุเทวาชะละทะละวิสเม ยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวละวัจนังสาทโวเมสุนตุ ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันภะทัน ตา วันทิตวาอาจริยาปาทังเมสการิยะสัมพินทยายังสารพัโทสังวินัสสันติสิริเทพยะเอยาวิโยธยามังมเหสุรังปทวสังอาหายะนะมามิสิระสานาโคปริธารโตเทหิเมสุขสุขสัมปทาอุริมทิสังคัตตลัตโถจะ มหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอาคเนยัสมิงคันสโพจะมหาราชอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะพายัพพัสมิงนาคราชาจะมหาราชนัสมิงยักขาจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะสุปะพยัญชนะสัมปนังบริบูรณ์ชันตุโอม นะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนโยจะอินโทจะ พมมโนจะเสยยะติทังสิโทจะสุรโคจะเทวเสยโทจะเทวปุญญโกจะ เอเตจัตโรเทวามหาเทวาพุทธปัสนาธรรมปัสนาสังฆปัสนาพุทธคารวตาอดุลเทพมหิทธิมเหวราธิบดีบรมปรเมศสุรศักดิ์วรสถิตดำรงศักดิ์และเอกอัควัชฤหัสวัชรินปินสุทัศน์ ทิพเทวราชและอมรนิวาสรักษาสัพพพิษในเลิกผู้นี้กาลบัดนี้ข้าพระพุทธองค์จงประสาทประสิทธิกิจพิธีโดยอิสริยานุภาพขอพรเท้าสหัสในเทวราชบรมจิตละโกสปไตยไกรราช ขอพรท้าวจตุเทวราชโลกปาลาทิพวรวิสิตขอพรเทพเรื่องฤทธิสถิตทิพสถานทั่วอมรขันธ์สัพพอนันต์จักรวาลภูมิภพไกรวันสัพพเกาะละเมาะฟังอลันลุกลัดดาวาลีสิงขอนชนทลากาศดำเนินอากาศเทวดาสัพพคณะแม่ที่มาเนาพนานสิงขอนทั่วแนวดอนสมรลุกเทพทั่วทุกห้องคูหาสสิ้นแห่งทั่วตำแหน่งที่นอนนั่งเนาเตียงตั้งสิ่งซุ้มทวารรับแลมานใบแก่กรอีกทั้งสโมสรสัพพโภคาอีกทั้งบุพผาภูมิชัยมงคลจำนงไม้ผู้ปกครองถิ่นนี้แต่ก่อนกี่เก่าใหม่เป็นฝักไฟและเริ่มแรกซึ่งสิ่งแทรกพิทักษ์ มีเครื่องสังเวยควรชมเชยวรามิตรล้วนวิจิตรบรรจงธรรมพร้อมยักกรรมทุกอย่างต่างๆตะการมีราชมารีทูปประทีปเครื่องรูปไร้เชิญเทพไทยเทพาภูมิชัยมงคลสามิพักเป็นบุพาลักษ์นาวกรเชิญพักผ่อนคลายโทษขอท่านโปรดปานีรับเครื่องพีคำนับสักการกิจแม้นใดผิดพรโมเดิร์นไนน์ควบคุมการสร้างโดย บริษัทกันตนาโมชั่นพิกเจอร์กำกับภาพยนตร์โดยคุณกันกันจารึกคุณชยันอิทธิจตุพรดารานำแสดงโดยคุณสรพงษ์ชาตรีคุณรัชชุสุรจรัสคุณอัตพงษ์อัตหนะสกลพันธ์บริโภคอุปโภคสัพพะประโยชน์ยับยั้งตั้งอยู่ที่นิสัยขอบริลักษ์ให้ภาพยนตร์เทิดพระเกียรติเรื่องกฤษฎาภินิหารอำนวยการสร้างโดยสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ควบคุมการสร้างโดยบริษัทกันตนาโมชั่นพิกเจอร์กำกับภาพยนตร์โดยคุณกันกันจารึกคุณชยันอิทธิจตุพรดารานำแสดงโดยคุณสรพงษ์ชาตรีคุณรัชชุสุรจรัสคุณอัตพงษ์อัต กิจกุลคุณปฏิตาอัธยาตมวิทยาคุณกมลณัฐชาญวนิสุทธิ์ผู้เป็นเจ้าภาพจัดงานพิธีบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์เทิดพระเกียรติเรื่องกฤษฎาภินิหารนั้นซึ่งจัดสรรบำเพ็ญแผ่อุทิศส่วนสนองแด่ท่านบุพพเจ้าของภุมมะชัยมงคลสถานและ
อืม
เรื่องนี้แหละที่บวงสรวงกฤษฎาภินิหารนะคะติดตามชมกันได้
ค่ะ
ดูขอดูก่อนว่าเริ่มวันที่4ธันวาคมทำทั้งหมด9ตอน ชอบเป็นคนความจำสั้น
เออ
แต่รักฉันยาว
เออ
ขอข่าวพี่คชาด้วยคนด้วยค่ะพี่คนสวย ถ้าพูดมาแบบนี้เนี่ยต้องขอคิดก่อนว่าพี่คชามีข่าวอะไรตอนนี้เขาก็